มาดูข่าวของธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างครับ ตอนนี้ได้มีการนำเอา สาม ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับไปคว้ารางวัล เอส เอ็ม อี Excellence Award สองพันยี่สิบสอง นะครับ คุณพิกุลศรีมหันต์ครับ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของธนาคารไทยพาณิชย์ ร่วมแสดงความยินดีกับ สาม ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทยที่ได้รับรางวัล เอส เอ็ม อี Excellence Award สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นโดยสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยหรือว่า ที เอ็ม เอ และสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเป็นผู้เสนอชื่อ เอส เอ็ม อี ทั้ง สาม บริษัทเข้าชิงรางวัล ด้วยความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์การดำเนินธุรกิจและพัฒนาองค์กรให้เท่าทันกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ครับ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานมอบรางวัลสำหรับ เอส เอ็ม อี ทั้ง สาม บริษัทก็ประกอบไปด้วยบริษัทเอกราชอุตสาหกรรมกระดาษจำกัด ดำเนินธุรกิจให้บริการด้านออกแบบผลิตผลิตบรรจุภัณฑ์และก็สิ่งพิมพ์นะครับได้รับรางวัล Gold Award ประเภทประเภทอุตสาหกรรมการผลิตครับ บริษัท Real Smart จำกัดนะครับดำเนินธุรกิจให้บริการด้านสื่อสารการตลาดดิจิทัลครบวงจรได้รับรางวัล Gold Award ด้านธุรกิจบริการ แล้วก็สุดท้ายคือบริษัท อี Empowerment นะครับดำเนินธุรกิจให้บริการคลังสินค้าออนไลน์ภายใต้ชื่อ My Cloud Fulfillment ได้รับรางวัล Silver Award ประเภทธุรกิจบริการครับ โดยทางธนาคารนะครับก็มุ่งหวังว่าการสนับสนุนให้ลูกค้าได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จครั้งนี้จะเป็นแรงผลักดันให้ผู้ประกอบการมีพลังในการพัฒนาธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งสถาบันการเงินนะคะ ที่เดินหน้าในการที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆนั้น สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งมากขึ้นแหละค่ะ